สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ Innovativewisdom ครับสรรสาระความรู้นะครับในชั่วโมงนักบริหารครับโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี chulalongkorn มหาวิทยาลัยนะครับวันศุกร์นี้เป็นเรื่องราวของภาควิชาการตลาดครับที่คณะบัญชีจุฬาของเรานะครับวันจันทร์เป็นเรื่องของบัญชีนะครับแล้วก็เรื่องของภาษีแล้วก็มาต่อเชื่อมกันในเรื่องราวของการบริหารธุรกิจในเรื่องของ management นะครับ จากภาควิชาพาณิชยศาสตร์เสร็จแล้วเราก็ต่อเชื่อมด้วยเรื่องราวของ สถิตินะครับแล้วก็การประกันภัยแล้วก็มาการธนาคารและการเงินนะครับวันศุกร์เป็นเรื่องราวของการตลาดครับโดยภาควิชาการตลาดที่คณะบัญชีจุฬาของเรานะครับอาจารย์ หลายท่านผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นท่าน รองศาสตราจารย์นพรัตน์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวรรณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤตินีพงษ์ธนเลิศนะครับอาจารย์เกตแล้วก็ผมนะครับเอกก์ ภทรธนกุลครับพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตลาดยกเว้นในบางกรณีซึ่งเป็นกรณีพิเศษพิเศษก็จะเอาเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังหรือมาถอดรหัสเรื่องสนุกสนุกเล่าสู่กันฟัง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องสนุกทางการตลาดและไม่ใช่การตลาดเกิดขึ้นแล้วก็มีข่าวดีข่าวดีที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราใน chulalongkorn มหาวิทยาลัยเนี่ยครับมีเรื่องน่ายินดีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับก็คือมีการประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยของโลกในเรื่องของ Social Impact หรือ Global Impact นะครับการสร้างผลกระทบในด้านดีให้แก่สังคมในระดับโลก ปกติแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาในประเทศไทยติดท็อปร้อยเนี่ยเราดีใจมากนะครับเพราะว่าด้วยการที่การแข่งขันมันรุนแรง แล้วก็ยังมีประเด็นปัจจัยหลายๆอย่างที่บางที ต้องบอกว่า ranking ฝรั่งก็จะมีวิธีคิดแบบฝรั่งก็เป็นประโยชน์สำหรับเขาพอสมควรในหลายๆมุมนะครับแต่อย่างไรก็ดีครั้งนี้เราก็กระโดดเข้าไปแข่งขันกับเขาแล้วก็ได้ข่าวดีมากเลยเดี๋ยวจะสรุปให้ท่านฟังนะครับว่า chulalongkorn มหาวิทยาลัยเป็นตัวแทนของสถาบันการศึกษาในประเทศไทยนะครับขึ้นสู่อันดับ สิบหก ของโลกนะครับก็เป็นอันดับสูงสุดเท่าที่มหาวิทยาลัยไทยเคยทำได้ในการจัดอันดับจาก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าสถาบันทั่วโลกนะครับเดี๋ยวคงจะได้คุยกันว่ามันอะไรยังไงแล้วมันมีอะไรที่เราถอดรหัสออกจากเรื่องราวเหล่านี้ได้บ้างอันนี้ก็เป็นหัวข้อใหญ่ ที่อยากจะคุยคุยกับคุยกับทุกท่านนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นอื่นๆที่เป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นที่จุฬาอีกละ มีการประกาศเรื่องของ ศิลปินแห่งชาตินะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นข่าวดีของ chulalongkorn มหาวิทยาลัยว่าได้มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับจุฬาถึงสี่ท่านด้วยกันนะครับได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปีนี้นะครับซึ่งจะได้นำความทุนนำความกราบบังคมทูล ต่อไปเพื่อจะได้เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็เป็นชาวจุฬาสี่ท่านเลยครับ ปีนี้ต้องขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ก็เป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดีที่เกิดขึ้น ที่คณะบัญชีจุฬาเองก็มีข่าวดีนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าทีมนิสิต ปริญญาตรีนะครับของภาควิชาการตลาด คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาของเรานี่แหละนะครับ ไป แข่งขันในรายการระดับนานาชาตินะครับของ Johnson and Johnson ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สองนะครับมาเรียบร้อย ก็เป็นตัวแทนของคนไทยที่เป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งงั้นวันนี้ก็เลยเอาหลายเรื่องหลายราวมาเปิดในรายการของเราวันนี้เพราะจะบอกว่าช่วงนี้ข่าวดีเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่คลายร้อนจากอากาศที่ร้อนเป็นพิเศษ สัปดาห์ที่ผ่านมามีวันที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยประจำปีด้วย ก็คือวันที่ถ้าท่านเดินออกไปกลางแดดตอนเที่ยงเนี่ย เราจะเหมือนจะไม่มีเงานะครับ คือ พระอาทิตย์มันตรงศีรษะพอดีเลย แล้วก็ร้อนร้อนจีเลยนะครับ แล้วอากาศก็ร้อนตลอดทั้งวันเลย โดยที่ตอนเย็นๆขนาดค่ำแล้วเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะครับ ก็เอาข่าวดีมาดับร้อนแล้วกันครับ แต่เรื่องที่อยากจะคุยกับท่านเยอะในวันนี้ แล้วก็จะมาพูดคุยถอดรหัส แล้วก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ เป็นหนึ่งคือเป็นความภูมิใจของคนจุฬาใช่ แต่ว่าผมว่ามันเกินกว่าความภูมิใจของคนจุฬาก็เลยเล่าให้ท่านฟังได้เต็มที่ นั่นก็คือความภูมิใจของคนไทยที่มีสถาบันการศึกษาที่ขึ้นสู่ระดับโลก แน่นอนเราติดอันดับ top ร้อยเราก็ดีใจนะครับ แต่ว่าการที่ติดอันดับ top ยี่สิบเนี่ยมันสุดยอดมากเลย แล้วก็เป็น top ยี่สิบที่อยู่อันดับที่ สิบหกซะด้วยนะครับ คนที่จัดอันดับในปีนี้เนี่ยก็ยังเป็นเจ้าสำคัญเจ้าเดิมนะครับ ก็คือ Time Higher Education Time Higher Education เนี่ยจัดอันดับมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาทั่วโลกมายาวนานหลายปี แล้วก็จะมีการแบ่งว่าจัดอันดับแบบไหน จัดอันดับเฉพาะเอเชียนะครับ จัดอันดับเฉพาะรายวิชา ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันกันไปมา แต่มีการจัดอันดับหนึ่งซึ่งพวกเราคิดว่าเป็นกระจกบานสำคัญที่สะท้อนสิ่งที่ chulalongkorn มหาวิทยาลัยอยากทำให้แก่สังคม นั่นก็คือเรื่องของการสร้างผลกระทบในด้านบวก ให้แก่สังคมโลกหรือ global impact ผลการจัดอันดับเนี่ยประกาศขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนกลางคืนของอังกฤษ ซึ่งก็เท่ากับวันที่ ยี่สิบแปด ของเมืองไทยนะครับ ก็คือ สอง วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ เมื่อวานนี้นี่เองแหละนะครับ ก่อนที่เราจะได้มาพูดคุยกันในรายการของเรา ผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่สร้างผลกระทบต่อสังคมสูง หรือว่า Time Higher Education Impact Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อ สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยก็ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกาศผลไป อย่างชัดเจนว่า chulalongkorn มหาวิทยาลัยนั้นเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ ขึ้นสู่อันดับที่ สิบหก ของโลก ปีนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยที่เข้าอยู่ใน ranking นี้มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แห่งทั่วโลกจาก หนึ่งร้อยสิบ ประเทศนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งและอันดับสูงสุดเลยที่มหาวิทยาลัยไทยเคยได้รับครับ แล้วก็ยังคงครองความเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยเป็นปีที่สามติดต่อกันใน ranking นี้นะครับ ผลงานที่โดดเด่นเนี่ยคือ ranking นี้เป็น ranking พิเศษครับ เวลาที่เขาจะแข่งกันเขาจะไม่ได้แข่งกันเฉยๆ เขาจะต้องดูว่ามีผลงานจริงๆอะไร อย่างเช่น ทำโครงการกิจกรรมเรื่องราวจับต้องได้ไหมสังคมดีขึ้นจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ออกมาเป็นแค่งานวิจัย แต่ต้องเป็นงานวิจัยที่สร้างสรรค์ให้เกิดผลกระทบต่อสังคมในเชิงบวกได้จริงๆ ครับ วิธีการวัดจะวัดตาม เอส ดี จี หรือ Sustainable Development Goal ที่สหประชาชาติกำหนดไว้ ทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมายของสหประชาชาติ โดยที่เราก็จะเลือกส่งไปบางเป้าหมายนะครับ แล้วเขาก็จะเอาไปแข่งขันกัน ภาพรวมเนี่ยจุฬาทำได้ดีมากเลยในปีนี้ แล้วก็ขึ้นไปเป็นความภูมิใจของคนไทยตามที่บอกท่านไปแล้ว แต่ประเด็นมากกว่านั้นที่อยากคุยให้ท่านฟังคือ แล้วในรายละเอียดเนี่ย เอส ดี จี ด้านไหนหรือ Sustainable Development Goal ด้านไหนที่ ที่จุฬาทำได้ดี แล้วมีโครงการอะไรที่เป็นโครงการเรือธงที่น่าสนใจบ้างนะครับ จะเป็นการถอดรหัสออกมา แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการเล่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารของจุฬาแด่ทุกท่านในทางหนึ่ง แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็คือจะได้เห็นว่าเอ๊ะมันมีการบริหารจัดการในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนเนี่ยนะครับ อยู่แล้วก็เรียนรู้ได้ และสามารถเอาไปใช้ในองค์กรของท่านได้ด้วยนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ เอส ดี จี แรกที่จุฬาขึ้น มาโดดเด่นมากเลยนะครับ ก็คือ เอส ดี จี สาม สหประชาชาติเนี่ยกำหนด เอส ดี จี สาม เอาไว้เป็นเรื่องของ Good Health and Well-being ก็คือสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีครับ ปีนี้เนี่ยจุฬาขึ้นไปเป็นอันดับที่ สิบหก นะครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัย ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ปีนี้ขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ สิบหก ถ้าพูดถึง Good Health Well-being เนี่ยจุฬาทำอะไรบ้าง ตัวที่สำคัญมากเลย แล้วก็เป็นเรือธงมากเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องของกล่องรอดตาย งานนี้เป็นงานที่ทำโดยสนจ.นะครับ คือสมาคมนิสิตเก่า chulalongkorn มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหากว่ามีคนติดโควิด เราจะพบว่า มี โรงพยาบาลอยู่จำกัด โรงพยาบาลสนามก็มีจำกัด แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ทำยังไงดีให้คนสามารถดูแลรักษาตัวเองได้ ก็ต้องเกิดรูปแบบของ Home Isolation แต่พอ Home Isolation ก็ไม่เจอหมอ ไม่เจอหมอก็จะไม่เจอบุคลากรทางการแพทย์ ก็เลยเดือดร้อนใจ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าจุฬาก็เลยใช้แนวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเข้าไปที่ Hospital สุดท้ายก็จะมีของที่ต้องใช้เช่น Oximeter มี Thermometer มี เครื่องทำความสะอาดนะครับ ของบางอย่างที่จำเป็นต้องมีก็ใส่เข้าไปในกล่องเรียกว่ากล่องรอดตาย เสร็จแล้วเนี่ยตัวสำคัญไม่ได้อยู่แค่ของพวกนี้ ไม่ใช่อยู่แค่ยา แต่จำเป็นต้องมีวอร์ดทิปนะครับ ก็คือการที่เราสร้างวอร์ดขึ้นมา แต่ว่าไม่ต้องมานอนอยู่ที่เดียวกันนอนอยู่บ้านได้ แล้วก็ใช้ คิว อาร์ Code ที่อยู่ที่กล่องนี่แหละนะครับ Register ลงทะเบียนเข้ามาอยู่ในวอร์ดทิปกับเรา ซึ่งจะมีบุคลากรทางการแพทย์คอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั้นท่านอยู่อยู่กับบ้านได้ ท่านเข้ามาอยู่ในวอร์ดทิปกับเรา และรักษาตัวเองไป ไม่ต้องวิ่งหาโรงพยาบาลในวันที่โรงพยาบาลและ Hospital เต็ม หรือบางที่แพงเกินไป เราหาคน ที่ไม่สบายเหล่านี้แล้วเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครไม่ใช่แค่คนจุฬาแต่คนนอกจุฬาและคนในต่างจังหวัดเนี่ยรวมกันเป็นแสนคน มากกว่านั้นอีกหนึ่งโครงการที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาในพระบรมราชูปถัมภ์ทำขึ้นมาเนี่ยคือข้าวแสนกล่อง บางทีเนี่ยเขาติดกันในชุมชนเยอะ ถ้าติดโควิดกันในชุมชนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ เขาต้องออกมานอกชุมชนครับเพื่อจะมาซื้อข้าวซื้อของกลับไปกิน ถ้าเราสามารถที่จะบริจาคข้าวส่งเข้าไปในชุมชนได้เนี่ยคนในชุมชนก็จะ ได้มีข้าวกิน แล้วก็รู้สึกปลอดภัยและมากกว่านั้นคือเป็นการปกป้องไม่ให้โรคนั้นเนี่ยกระจายออกนอกชุมชน ได้ดีขึ้นด้วยก็เลยเกิดโครงการที่ชื่อว่าข้าวแสนกล่องขึ้นควบคู่กับกล่องรอดตายนี้นะครับซึ่งเป็นโครงการใหญ่ทำงานกันสนุกสนานในมุมหนึ่งนะครับแต่เหนื่อยเหลือเกินคือการที่จะสร้าง กลุ่มคนให้เข้ามาอยู่ในที่เดียวกันมี community มีการให้คำปรึกษามีการดูแลบางคน อารมณ์ดีบางคนอารมณ์เสียคนป่วยนะครับบางทีป่วยกายแล้วเนี่ยจิตใจเขาเดือดร้อนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องดูแลเขาดีๆอ่ะในมุมของการให้คำปรึกษานะครับทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจทำกันมาหลายเดือนยาวนะและนี่คือกิจกรรมหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันโชว์ชัดเจนมากเลยว่า chulalongkorn มหาวิทยาลัยเนี่ยสร้างประเด็นเรื่อง Good Health กับ Well-being ให้แก่สังคม โครงการจุฬาอารีของวิทยาลัยประชากรศาสตร์ chulalongkorn มหาวิทยาลัยเป็นที่รู้กันว่าเวลาที่มีผู้สูงวัยอยู่ที่บ้านแล้วออกจากบ้านมานานๆไม่ได้เช่นประเทศล็อกดาวน์หรือท่านเองเนี่ยบางทีกลัวที่จะออกมาติดโควิดข้างนอกสิ่งที่ตามมาคืออยู่ในบ้านแล้วทำไงดี คุณภาพชีวิตไม่ดีเพราะออกมาไปไหนมาไหนมากไม่ได้เพราะอันตราย ก็จะมีการให้คำปรึกษา บางทีไม่ได้ใช้คนเข้าไปจริงๆแต่ว่าใช้หุ่นยนต์ก็ติดต่อประสานงานกับคณะอื่นๆเช่นคณะวิศวกรรมศาสตร์ส่งน้องหุ่นยนต์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยครับน้องนินจา น้องกระจกไปพบ กับ กับผู้สูงวัยเล่นพูดคุยกับหุ่นยนต์ก็ยังดีหรือบางทีเนี่ยสามารถติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหรือด้านสุขภาพร่างกาย ผ่านหุ่นยนต์ที่เป็นหน้าจอนะครับแล้วก็สามารถคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ยทำให้ชีวิตของคนที่สูงวัยดีขึ้นโครงการนี้ชื่อโครงการจุฬาจุฬาอารี ครับหรือที่คณะแพทยศาสตร์เองก็พัฒนาวัคซีน ที่เป็นวัคซีนรักษามะเร็งเฉพาะบุคคล วัคซีนเนี่ยปกติเรามักจะได้ยินวัคซีนปกป้องแต่คราวนี้เป็นวัคซีนรักษานะครับคือสร้างวัคซีนมาเป็นยาเนี่ยแล้วมาดูว่าคนเป็นมะเร็งตรงไหนยังไงแล้วใช้ยาวัคซีนเนี่ยฉีดเข้าไปเพื่อรักษาเฉพาะบุคคลซึ่งเคยคุยกันในรายการของเราแล้วเหมือนกันอันนี้ประสบความสำเร็จฉีดเข้าไปแล้วสี่เคสสี่เคสนี้ได้ผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งผิวหนัง และยังมีที่คณะเภสัชศาสตร์ซึ่งกำลังพัฒนาวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า โดยตรงแล้วเราคุยกันบ่อยมากในรายการของเราก็คือโควิดวัคซีนที่ชื่อว่าใบยา แปลว่าเรามีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Good Health กับ Well-being ยังไม่นับรวมถึงโครงการที่น่ารักน่ารักแต่มีประโยชน์มากอย่างเช่น โครงการของน้องหมาดมไวของคณะสัตวแพทยศาสตร์ที่สุนัขสามารถดมกลิ่นโควิดได้ถูกต้องประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคณะวิทยาศาสตร์โดยภาควิชาเคมีเอามาทำเป็นเครื่องดมกลิ่นโควิดโดยการ การใช้วิธีการเดียวกับการรับกลิ่นของสุนัขนั่นเองนะครับเพื่อให้มันเป็นเครื่องไม่ต้องใช้สุนัขที่เป็นลาบราดอร์ ดังนั้นเนี่ยมีการพัฒนากิจกรรมและนวัตกรรมและงานวิจัยต่างๆร่วมกันนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นฝั่งแพทย์อย่างเดียวนะครับสัตวแพทย์เขาก็เก่งแพทย์เขาก็เก่งเภสัชเขาก็เก่งด้านอื่นๆก็เก่งแต่ก็มีด้านอื่นๆที่คอยไปสนับสนุนอย่างอย่างภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยก็ไปช่วยทำเครื่องขึ้นมาวิทยาลัยประชากรศาสตร์ไปร่วมไปร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ หรือแม้แต่สนจ.ซึ่งเป็นสมาคมนิสิตเก่าก็มาร่วมด้วยช่วยกันจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ทำให้ chulalongkorn มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ สิบหก ของโลกนะครับในเรื่องของ Good Health กับ Well-being ในเรื่องของ Sustainability ครับก็คือมหาวิทยาลัยที่สร้าง Impact ต่อสังคมอย่างยั่งยืน นั่นแค่ด้านแรกที่โดดเด่นนะครับและถอดรหัสออกมาด้านที่สองเนี่ยคือ SDG เก้า Industry Innovation and Infrastructure โครงสร้างพื้นฐานนวัตกรรมและอุตสาหกรรมนะครับปีนี้จุฬาขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบหก ครับจาก เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้นไป สามสิบสี่ อันดับนะครับเข้าไป top สามสิบ แล้วนะครับแค่ด้าน Industry Innovation and Infrastructure เนี่ยครับคือ จุฬาโดดเด่นอะไรเมื่อกี้เนี่ยพอคุยเรื่องต่างๆเนี่ย Innovation ชัดเจนแต่มากกว่านั้นเนี่ยครับ ยังมีหน่วยงานกลางที่เรียกว่า ซี ยู Innovation Hub จุฬาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาใช้สโลแกนว่า Innovation เติม S นะครับ Innovation ที่หลากหลาย Innovation for Society คือสร้างพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อดูแลสังคมกันให้เต็มที่ไปหมดเลยนะครับ Innovation ที่จุฬาสร้างขึ้นนั้นเนี่ยหลาย Innovation ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการที่ชื่อว่า ซี ยู Innovation Hub ครับก็ถ้าใครไปที่สยามสแควร์ เดินไปที่ตึกสยามสแควร์วันท่านจะเห็นบริเวณหนึ่งนะครับเรียกว่าสยาม Innovation District ก็คือเป็นบริเวณที่ทำเรื่องของนวัตกรรมโครงการสำคัญสำคัญที่เป็นสตาร์ทอัพและนวัตกรรมใหม่ๆเช่น Move Me รถตุ๊กตุ๊กทำอย่างไรให้ปลอดภัยสะอาดราคาถูกและสามารถดูแลท่านได้อย่างสะดวกสบายในพื้นที่ต่างๆก็ต้องเรียกผ่านแอปครับแอปนั้นชื่อ Move Me นะครับแล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆเช่น Skill Lane เกิดขึ้นจาก สยาม Innovation District นะครับ ซี ยู Innovation Hub เรียนออนไลน์ยังไงดีก็เรียนผ่าน Skill Lane Studio พวกนี้เป็นต้น รวมถึงโครงการอื่นๆที่เยอะแยะมากมายนะครับ เรามี บริษัทที่ทำเรื่องของไฟฝุ่นไฟฝุ่นเนี่ยเป็นของคณะเภสัชศาสตร์ นะครับทำที่บริษัท Enterprise ภายใต้คณะเภสัช แล้วก็อยู่กับ ซี ยู Innovation Hub ด้วย ฉีดสเปรย์ในห้อง สเปรย์จะไปดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ตกลงบนพื้นนะครับทำให้ช่วยลดปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ไม่ต้องกลัวห้องสกปรกนะครับ เนื่องจากว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเล็กมากครับ หล่นมาบนพื้นก็มองไม่เห็นอยู่ดีครับ ดังนั้นเนี่ยท่านสบายใจได้ เพียงแค่ฉีด สเปรย์อันนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ในห้องแป๊บหนึ่ง ทีนี้เนี่ยลูกหลานของเราก็จะปลอดภัยกับ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่จุฬาสร้างขึ้นในเชิงของนวัตกรรม นวัตกรรมต้องเป็นของที่แก้หงุดหงิด ถ้าอธิการบดีจุฬาว่าไว้ นั่นหมายความว่าเมื่อมีปัญหาเนี่ยเราพยายามจะเอาเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาแก้ แล้วต้องแก้ง่ายๆนะครับ ฉีดสเปรย์ปั๊บ พี เอ็ม สองจุดห้า หายไปแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือเรื่องราวของ innovation ตัวอย่างของจุฬาที่เกิดขึ้น แล้วก็มีโครงสร้างขึ้นมาจริงๆ ที่คอยรองรับ ก็เลยเป็นเหตุว่าขึ้นไปอยู่ที่อันดับ สามสิบสี่ นะครับ จาก เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มหาวิทยาลัยทั่วโลก เอส ดี จี ถัดไปที่จุฬาทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับ ก็คือ เอส ดี จี สิบสี่ Life Below Water ทรัพยากรทางทะเล ปีนี้จุฬาอยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก ครับ จาก สี่ร้อยห้าสิบสอง มหาวิทยาลัย ใครติดตามรายการของวิทยุจุฬา ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์สุชนานะครับ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งในเรื่องของ Life Below Water จะเห็นว่าท่านอาจารย์พูดถึง การ ที่เรารักษาเรื่องของแนวปะการังนะครับ และสิ่งมีชีวิตทางน้ำได้ดีมาก จุฬามีโครงการดีๆในเรื่องของทางน้ำต่างๆมากมายนะครับ นอกจากเรื่องของพันธุ์ปลาแล้วเนี่ย เรายังได้มีการสร้างปะการังเทียม ที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือมีความสวยงาม แล้วก็ทำให้ปลาแล้วก็ตัวอ่อนของสัตว์ในทะเลนั้นเนี่ยมีที่อยู่อาศัย คือบางทีเนี่ยใส่ปะการังเทียมเข้าไปแต่มันไม่สวยนะครับ มันไม่กลมกลืน แต่ของเราเนี่ยทำได้สวยกลมกลืนดีกับธรรมชาติอีกต่างหากด้วย แถมเป็นที่อยู่ที่ดีของสัตว์น้ำ แล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำที่ดี นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการดูแลในเรื่องของ Life Below Water ในรูปแบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เกิดขึ้น เช่นการที่เราไปทำเรื่องของการเพาะพันธุ์สัตว์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ในน้ำบางประเภทนะครับ การดูแลพื้นที่ที่มี ปะการังนะครับ แล้วก็ลดปะการังฟอกขาวที่เกิดขึ้น คือไม่ได้ไปสร้างปะการังเทียมอย่างเดียว แต่ลดปัญหาของการปะกาการที่ปะการังตายนะครับ เมื่อทำหลายๆอย่างเหล่านี้ เราจึงอยู่ในท็อประดับโลกในเรื่องของ Life Below Water มาโดยเสมอนะครับ ปีนี้เราอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบหก ครับ เอส ดี จี ถัดไปคือ เอส ดี จี สิบห้า นะครับ Life on Land ระบบนิเวศบนบกนะครับ ในน้ำได้ที่ ยี่สิบหก นะครับ บนบกจุฬาได้ที่ สิบหก จาก ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยนะครับ เพิ่มขึ้นมา สามสิบสี่ อันดับนะครับ ก็เป็นความสามารถขององค์ความรู้ใหม่ๆเยอะมากนะครับ เวลาเราไปเจอ คณาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์เนี่ย นอกจากองค์ความรู้ใต้น้ำแล้วเนี่ย เราก็จะไปเจอท่านที่อยู่ในฝั่งของกีฏวิทยา หลายท่านมาจัดรายการวิทยุจุฬากับเราบางคนมีความรู้ด้านแตนเบียนอย่างดียิ่งบางท่านมีความรู้ด้านผึ้งเป็นเจ้าแห่งผึ้งของโลกนี้นะครับเขียนหนังสือเรื่องของผึ้งและเข้าใจวิถีชีวิตและการที่สร้างสรรค์ระบบนิเวศต่างๆผ่านผึ้ง รูปแบบอย่างนี้เกิดงานวิจัยใหม่ๆมากมาย พิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ ทั้งบนบกและกีฏวิทยาก็คือแมลงต่างๆเนี่ยนะครับที่ที่จุฬาเองก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามแล้วก็มีองค์ความรู้มหาศาลมาก แล้วก็ทำเรื่องนี้มายาวนานนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์เรื่องของพันธุ์พืชที่อยู่บนบกเองก็ดีนะครับเห็ดไมคอไรซาครับในการสร้างเห็ดนี้ขึ้นมาเพื่อลดปัญหาในเรื่องของไฟป่า แล้วก็ยังสร้างการอยู่ดีกินดีนะครับให้กับชาวบ้านได้ด้วย อะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยครับที่คุยกันในรายการของเราอยู่บ่อยครั้งจึงไม่น่าแปลกใจว่าเราอยู่อันดับที่สิบหกนะครับในเรื่องของ Life on Land ในปีนี้ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยคือ SDG สิบเจ็ด ครับ Partnerships for the Goal การร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับปีนี้จุฬาอยู่อันดับที่สิบครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด มหาวิทยาลัยเป็นท็อป สิบ ของโลกนะครับด้านการสร้าง Partnership นะครับและคิดเป็น สามสิบสี่ อันดับ ที่สูงขึ้นจากปีที่แล้ว อย่างที่บอกท่านไปการสร้าง Partnership ภายในองค์กรอย่างที่เราทำเรื่องของหมาดมไว มาร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์สร้างเครื่องมือที่สามารถใช้ดมโดยไม่ต้องใช้สุนัขได้ครับ หรือการทำงานร่วมกันในเรื่องของโควิดวัคซีน การทำงานในเรื่องของ กิจกรรมอื่นๆนะครับเช่น วัคซีนมะเร็งเฉพาะบุคคล การร่วมมือกันของจุฬาอารีที่วิทยาลัยประชากรศาสตร์ร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเพื่อสร้างให้เกิดกิจกรรมที่ดีต่อสังคม นั่นคือการร่วมมือในมหาวิทยาลัย แต่ยังมีการร่วมมือเกิดขึ้นภายนอกมหาวิทยาลัยจำนวนมากระหว่างมหาวิทยาลัยด้วยกันเองต้องบอกว่าจุฬาเนี่ยทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยเยอะมากในโลกนี้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนิสิตและก็สังคมไทยและสังคมโลกนะครับ มีการร่วมมือกับองค์กรระดับโลกเช่น ยู เอ็น ดี พี ยู เอ็น ครับสภากาชาดไทยสภากาชาดสากลทำกิจกรรมดีๆออกมาให้กับสังคมตลอดเวลา มีการร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ครับบริษัทต่างๆเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันให้เกิดกิจกรรมมากมายในมหาวิทยาลัยท่านจะเห็นว่าจุฬาไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆตลอดเวลาแล้วก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ เรื่องพวกนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วพอรวมกัน ในหลายๆด้าน จึงไม่น่าแปลกใจ ว่าเรามีตัวแทนของสถาบันการศึกษาไทยวันนี้ก็ขอใช้ภาษาวัยรุ่นว่าอวยจุฬานิดนึงนะครับปกติเนี่ยก็เอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันอยู่แล้วแต่ว่าในฐานะที่เป็นตัวแทนของสถาบันการศึกษาในประเทศไทยที่ขึ้นไปอยู่ท็อป ยี่สิบ ของโลกได้ก็ต้องคุยให้ท่านฟังนิดนึงว่าทำอะไร แล้วมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ต้องพูดเหล่านี้โครงการต่างๆ แล้วพยายามพูดโครงการเยอะมากเลยในช่วงนี้ สาเหตุเพราะว่าต้องการชื่นชม ท่านที่เป็นนักวิจัยและนักวิชาการที่อยู่เบื้องหลังที่ลงทุนลงแรงของต่างๆเหล่านี้มันไม่ลอยขึ้นมาถูกไหมครับ วัคซีนรักษามะเร็งเฉพาะบุคคลใช้พลัง แรงกายแรงใจจากคณาจารย์คณะแพทยศาสตร์และนักวิจัยมากเท่าไหร่กว่าจะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ ครับ ท่านอาจารย์วิโรจน์เองอาจารย์ไตรลักษณ์เองอาจารย์และในทีมของท่านเนี่ยนะครับ ช่วยกันเต็มที่มากเลยเป็นต้น ที่คณะเภสัชเนี่ยนะครับ อาจารย์บิ๊บอาจารย์แป้งรวมตัวกันหลายท่าน เเคยเห็นข่าวต่างๆเคยเชิญมาพูดในรายการของเราท่านจะเห็นว่าท่านเหล่านี้จริงๆเป็นนักวิชาการ แต่ว่าการจะทำวิจัยได้เนี่ยบางทีต้องแปลงร่างเป็น ซี อี โอ นิดนึงด้วยคือต้องมาขอรับบริจาคทำธุรกิจบางอย่างเพื่อจะดึงเงินเข้ามาเพื่อจะเอามาทำวิจัยแล้วก็เอางานวิจัยนั้นไปสอนหนังสือให้กับนิสิตรุ่นสู่รุ่นต่อไป เรื่องต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นก็เลยขอใช้เวลาหนึ่งเทปเต็มๆนะครับเพื่อเล่าให้ฟังว่าที่อยู่ดีๆได้ข่าวดีว่าจุฬาเนี่ยเป็นอันดับ สิบหก ของโลกด้านการสร้าง Social Impact Global Impact คือการสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ให้แก่สังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างมีคนอยู่เบื้องหลังเพียบเลยและที่ยกตัวอย่างมาวันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีอีกมากมายที่ขับเคลื่อนและเป็นกลไกสำคัญของมหาวิทยาลัยที่ทำให้จุฬาเนี่ยไปอยู่ในแถวหน้าของโลกและก็เป็นความภูมิใจของคนไทยแต่มากกว่านั้นคือเป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนสังคมนี้ให้พัฒนาและอยู่ได้นะครับอย่างยั่งยืนก็เลยขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับใครที่เห็นข่าวนี้แชร์กันไปเยอะๆใครที่เห็นคลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะๆแล้วขอเล่าให้ท่านฟังแบบนี้ครั้งเดียวครับต่อไปก็จะวิ่งกลับไปหาเรื่องราวของการตลาดกันต่อนะครับครั้งนี้คุยกันเรื่องของ SDG ครับ Sustainable Development Goals ตัวอย่างของ chulalongkorn มหาวิทยาลัยที่ไปประสบความสำเร็จได้ในระดับโลกในฝั่งของสถาบันการศึกษานะครับ ข่าวสารดีๆและเรื่องราวดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นที่รายการของเราครับ Innovative Wisdom นะครับสรรสาระความรู้ในเรื่องของการบริหารธุรกิจและความรู้ใหม่ๆที่น่าสนใจตลอดวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับโดยภาควิชาต่างๆของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี chulalongkorn มหาวิทยาลัยนะครับวันศุกร์อย่างนี้เรื่องราวการตลาดของภาควิชาการตลาดที่คณะบัญชีจุฬาครับวันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุลลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ